มุสลิม ตั้งคำถามด้วยพระธรรมยอห์นบทที่ 17 ข้อ 3 เราสามารถตอบง่ายๆด้วยการอ่านบริบท มาดูกันครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูถึงการโจมตีจากเพื่อนเพื่อนมุสลิม โดยใช้พระธรรมยอห์น 17 ข้อ 3 ซึ่งกล่าวว่า และนี่แหละคือชีวิตนิรันดร์ คือการที่พวกเขารู้จักพระองค์ ผู้ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้องค์เดียว และรู้จักพระเยซูคริสต์ ที่พระองค์ทรงใช้มา และทางมุสลิมก็จะบอกว่าพระคัมภีร์ข้อนี้แหละ เป็นพระคัมภีร์ที่สอดคล้องกับความเชื่อของทางมุสลิม กล่าวคือพระเจ้าเที่ยงแท้องค์เดียว และพระเยซูคริสต์ ที่ถูกพระองค์ทรงใช้มานั่นเอง เรามาดูว่าเราจะตอบคำถามนี้อย่างไร ไปดูกันครับ การตอบนะครับ เป็นที่ทราบโดยทั่วกันว่า คัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยเนื้อหาเนี่ยมันจะไม่ได้เรียงตามไทม์ไลน์ ดังนั้นมุสลิมเนี่ยเวลาเขาอ่านคัมภีร์ของเขาเนี่ยเขาก็จะอ่านเป็นข้อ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  แต่ในคัมภีร์ไบเบิลเนี่ยเนื้อหาเนี่ยมันจะส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเรียงตามไทม์ไลน์ดังนั้นคริสเตียนอ่านพระคัมภีร์เนี่ยจึงใช้การอ่านบริบทสำคัญมาก บริบทเป็นตัวกำหนดความหมายและการตีความไบเบิลซึ่งสำคัญมากการอ่านบริบท ดังนั้นเนี่ยมุสลิมจำนวนมากซึ่งไม่อ่านบริบทเนี่ยก็จึงไม่เข้าใจในเรื่องนี้ เขาจะหยิบเพียงแค่บทที่ 17 ข้อ 3 แล้วก็เอามาโจมตีเลย โดยที่ไม่ได้อ่านข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 4 ข้อ 5 ดังนั้นเวลาเราถูกโจมตีแบบนี้ โดยทั่วไปแล้วนะครับ พี่น้องสามารถเอาบริบทข้อบนกับข้อล่างมาอ่านเนี่ยก็เพียงพอในการ defend แล้วนะครับ อย่างเช่นในตอนนี้นะครับ ในยอห์น 17 ข้อ 1 นะครับ เขียนว่า เมื่อพระเยซูตรัสอย่างนั้นแล้ว พระองค์ก็แหงนพระพักตร์ขึ้นดูฟ้าแล้วตรัสว่าข้าแต่พระบิดา ถึงเวลาแล้วขอโปรดให้พระบุตรของพระองค์ได้รับเกียรติ เพื่อพระบุตรจะได้ถวายพระเกียรติแด่พระองค์ ปัญหาคือตรงไหนครับ ปัญหาอยู่ตรงนี้ครับ มุสลิมเนี่ยจะไม่เรียกพระเจ้าว่าพระบิดา ในทุกๆมิติเลยนะครับ อัลเลาะห์เนี่ยจะเป็นบิดาของมุสลิมไม่ได้ในทุกๆมิติเลยนะครับ ในทุกๆความหมายทุกๆมิติเลย ดังนั้นเนี่ยการที่พระเยซูในไบเบิลเรียกพระเจ้าพระบิดาเนี่ย มันจึงขัดแย้งกับความเชื่อของมุสลิมอย่างตรงไปตรงมานะครับ พระเยซูเรียกพระเจ้าพระบิดา และเรียกตัวเองว่าเป็นพระบุตรใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ย พระเยซูในไบเบิลเนี่ย ไม่ได้ใกล้เคียงกับความเป็นมุสลิมอย่างที่มุสลิมเข้าใจเลยนะครับ เพราะว่าพระเยซูเนี่ยเรียกพระเจ้าว่าพระบิดา นั่นคือประการที่1นะครับ มาดูต่อในข้อที่2นะครับ ในพระธรรมยอห์น 17 ข้อ 2 กล่าวว่า ดังที่พระองค์โปรดให้พระบุตรนะอีกแล้วนะครับ มีสิทธิอำนาจเหนือมนุษย์ทั้งสิ้น เพื่อให้พระบุตรประทานชีวิตนิรันดร์แก่คนที่พระองค์ทรงมอบแก่พระบุตรนั้น ในกรอบของความเชื่อมุสลิมเนี่ยนบีเนี่ย ไม่สามารถประทานชีวิตนิรันดร์ได้นะครับแต่ในพระธรรมยอห์น17ข้อ2เนี่ยพระเยซูพูดอย่างชัดเจนว่า พระองค์เนี่ยมีสิทธิ อำนาจเหนือมนุษย์ทั้งสิ้นเพื่อให้พระบุตรประทานชีวิตนิรันดร์แก่คนที่พระองค์ทรงมอบไปได้นะครับดังนั้นข้อนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่ขัดแย้งกับความเชื่อของทาง มุสลิมนะครับนั่นคือข้อที่2เราข้ามมาข้อที่4นะครับกล่าวว่า ข้าพระองค์ถวายพระเกียรติแด่พระองค์ในโลก เพราะข้าพระองค์ทำกิจที่พระองค์ทรงให้ข้าพระองค์ทำนั้นสำเร็จแล้ว พระเยซูบอกว่าราชกิจที่พระเจ้าสั่งมาเนี่ยสำเร็จแล้ว ในกรอบของคริสเตียนเนี่ยชัดเจนมากว่าพระเจ้า สั่งให้พระเยซู มาไถ่บาปที่กางเขนและพระเยซูก็ทำสำเร็จแล้วที่กางเขนพระเยซูก็พูดว่าสำเร็จแล้ว คำถามคือว่าถ้าเป็นในกรอบของมุสลิมล่ะ อัลเลาะห์ใช้อีซามาทำอะไร แน่นอนนะครับอีซาก็ต้องมาเพื่อนำคนเนี่ยนำชาวยิวกลับมาหาอัลเลาะห์ถูกไหมครับคำถามคืออีซาทำสำเร็จหรือเปล่าครับ แต่ในยอห์น17ข้อ4ชัดเจนมากว่าพระเยซูบอกว่าพระเยซูทำสำเร็จแล้วนะครับ นั่นคือข้อที่4ข้อที่5นะครับในพระธรรมยอห์น17ข้อ5กล่าวว่า บัดนี้ข้าแต่พระบิดาพระบิดาอีกแล้วนะ ขอโปรดให้ข้าพระองค์ได้รับเกียรติต่อพระพักตร์ของพระองค์ คือเกียรติที่ข้าพระองค์มีร่วมกับพระองค์ก่อนที่โลกนี้มีมา ฟังดีนะครับ เกียรติที่ข้าพระองค์ มีร่วมกับพระองค์ก่อนที่โลกนี้มีมา ในข้อ5พูดชัดเจนมากว่าพระเยซูเนี่ยอยู่ร่วมกับพระบิดาตั้งแต่ก่อนโลกนี้มีมาและมีเกียรติที่อยู่ร่วมกับพระองค์ด้วยนั้นในกรอบของคริสเตียนเนี่ยพระเยซูเนี่ยจึงมีความร่วมกันกับพระเจ้าพระบิดาถูกไหมครับจึงเป็นพระเจ้าจึงมี nature เดียวกันแต่คำถามคือว่า ในกรอบของมุสลิมเนี่ย มันจะมีนบีท่านไหน ที่อยู่ร่วมกับพระเจ้าตั้งแต่ก่อนโลกนี้มีมา สรุปนะครับ การที่มุสลิมเนี่ยยกข้อ3มาแล้วฟังดูเหมือนว่าข้อ3เนี่ยสอดคล้องกับความเชื่อของมุสลิมโดยที่มุสลิมลืมไปว่าพระคัมภีร์ไบเบิลเนี่ยมันเป็นบริบทคุณต้องอ่านข้อ1ข้อ2ข้อ4ข้อ5กำกับด้วยซึ่งข้อ1ข้อ2ข้อ4ข้อ5เนี่ยขัดแย้งกับความเชื่อของอิสลามทั้งหมดเลยนะครับ พระเยซูเรียกพระเจ้าว่าพระบิดา พระเยซูบอกว่าเราคือพระบุตรของพระบิดา พระเยซูเนี่ย ได้พูดถึงกิจการที่พระองค์ทำสำเร็จ พระเยซูเนี่ยได้พูดถึง การมีสิทธิอำนาจในการมอบชีวิตนิรันดร์ พระเยซูเนี่ยได้พูดถึง เกียรติที่พระองค์เนี่ยอยู่กับพระเจ้าตั้งแต่ก่อนโลกนี้มีมา ซึ่งทั้ง 4-5 ประการนี้มันขัดแย้งกับความเชื่อของอิสลามทั้งสิ้น ดังนั้นเนี่ยถ้ามุสลิมจะใช้ยอห์น 17 ข้อ 3 เพื่อมา support ความเชื่อของอิสลาม อย่าลืมว่าคุณต้องยกคุณจะเอาข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 4 ข้อ 5 เอาไปไว้ไหนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ย สรุปนะครับ มุสลิมเนี่ยเวลาโจมตีความเชื่อคริสเตียนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับเขาจะไม่อ่านบริบท เราแค่อ่านบริบท ก็ถือว่าจบและเพียงพอแล้ว นะครับ ขอพระเจ้านำท่านกลับมาหาพระเจ้าที่แท้จริงนะครับ สวัสดีครับ